ถ้าว่าเอาวัตถุเป็นใหญ่ หรือเอาดีทางวัตถุแล้วนะ กิเลสตัณหาเนี่ยมันจะเจริญ แล้วความทุกข์มันจะเพิ่มเข้ามา ถ้าว่าเอาข้อปฏิบัติดีแล้วก็กิเลสตัณหามันก็เบาบางความทุกข์ก็จะหมดไปสิ้นไป เพราะงั้นจึงจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงใหม่ ไม่ให้อยู่อย่างนั้นเพราะว่ามันเคยตัวมาอย่างนั้น มันทำให้ไม่คิดที่จะก้าวหน้าในการปฏิบัติ โดยมากเป็นอย่างนั้น ชอบท่องเที่ยวไปชมวัตถุ ไอ้นั่นสวยไอ้นี่งาม เอาไอ้นั่นที่ถึงจะดีไอ้นี่ที่ถึงจะดี เนี่ยไอ้สายตาของกิเลสเนี่ยมันทั่วไปหมดทั้งนกทั้งนั้นเลย จะมองไปข้างในก็เจอแต่ไอ้คนพนังนี้ เที่ยวชมวัตถุ ไม่ไม่มีได้รู้เรื่องของการปฏิบัติด้านจิตใจเลย ถึงจะอบรมมาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ก็หมด ไปชมวัตถุหมด ไปชมเรื่องการสวยการงามการใหญ่การโต เห่อ เห่อไปตามไอ้ไอ้ไอ้คนโลกโลกเขาเห่อกัน และไอ้คนปฏิบัติธรรมอุตส่าห์ไปเห่อกับเขาได้ โบสถ์หลังนั้นน่ะ สวยเหลือเกิน หรือว่าอะไรไอ้ที่มันก่อสร้างกันใหญ่โตโหทานไปเห่อได้ เนี่ยมันโง่มันโง่เท่าไหร่ละ ที่มันไปตื่นไปเห่อไปเมาบุญไม่เข้าเรื่อง ไอ้ที่จะทำให้มีการก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมไม่ทำทะเลทลายไปซะละ หาเรื่องไปซะละ เนี่ยนะต่อไปเนี่ยไม่ได้ทีเดียวนะบอกเด็ดขาดทีเดียวจะต้องพยายามกันให้หมด ให้พร้อมเพรียงกันให้หมดถ้าไม่ปฏิบัติแล้วอย่ามาอยู่ บอกเด็ดขาด เราไม่ได้มาอยู่เอาเรื่องวัตถุ จะมาอยู่เอาการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ เป็นใหญ่ ไม่เอาวัตถุเป็นใหญ่ บอกเด็ดขาด เพราะงั้นจึงต้องจำเป็นที่จะต้องปรับปรุง กันใหม่ให้เวลาอีกสิบห้าวันเท่านั้น แต่ไม่เสร็จอะไรสิบห้าวันเป็นต้องเลิกหมด เพราะว่าไม่ต้องการ จะเอาดีเอาเด่นทางวัตถุ ต้องการจะเอาดีทางข้อปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์อย่างเดียว ไม่เอาอย่างอื่นไม่ไปข้องแวะ เขาจะสร้างกันกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านกี่โกฏิก็ช่าง เขาจะสวยกันเลิศล้นฟ้าเท่าไหร่ก็ช่าง เอาเรื่องดับทุกข์ดับกิเลสนี้เป็นใหญ่ ไม่เอาเรื่องวัตถุเป็นใหญ่ ต้องมุ่งอย่างนี้นะ เอาผู้ปฏิบัติจริงแล้วก็ต้องมุ่งอย่างนี้ อย่าทำเที่ยวไปตาโต นะ พอเห็นอะไรสวยงามอะไรมากเขาก็สร้างกันใหญ่โตระโหฐานก็ทำไปตาลูกตาชัน นั่นน่ะมันคนโง่ มันคนหลับตา มันคนตาบอด มันถึงได้ไปเห่ออย่างนั้น ถ้าว่าไอ้คนมองข้างในแล้วมันไม่เอาอะไรเลย มันจะไปเห่อใส่ของสวยงามไม่เอาเลยเป็นอันขาด เพราะว่าพวกเหล่านี้ไม่เที่ยง ไปยึดถือไม่ได้ไปเห่อไม่ได้ หรือว่าไอ้ใครที่สร้างโบสถ์ราคาหลายหมื่นหลายแสนหลาย ทีเป็นล้านก็ดุแท้ ถ้าว่ามันเอาจิตไปผูกพันว่ากูนี่สร้างโบสถ์ มาสวยงามแล้วระวังให้ดี ตายไปมันจะไปเป็นจิ้งจกตุ๊กแกเฝ้าโบสถ์ แต่เรื่องการปฏิบัติธรรมไม่ไม่เอา ไม่สร้างข้างนอก เพราะถ้าคืนสร้างข้างนอกเลยกิเลสมันเจริญตัณหามันชอบ ตัณหามันค่อยอยากมันอยากได้บุญ แค่ไอ้กินถ่ายเท่านี้มันก็แย่อยู่แล้ว ยักษ์น้ำกระสายเยอะไม่ได้หยุด แล้วยังหาเรื่องข้างนอกอีก ยังหาเรื่องวิ่งหาเรื่องอยากหาเรื่องทำ แม้ว่า คำสอนของพระพุทธเจ้า จะมีการแสดงเอาไว้อย่างไร ก็ไม่ได้นำเอามาคิดนึกศึกษา ไม่เอามาพิจารณา ฟังแล้วก็แล้วกัน อ่านแล้วก็แล้วกัน นี่มันจะโง่ไปถึงไหน มันจะหลงมันไปถึงไหน บอกแล้วบอกอีกเท่าไหร่ ก็เป็นอยู่อย่างนี้ เพราะงั้นจึงต้องตรงตรงตรงตามเด็ดขาดทีเดียว ไม่เอาทีเดียว ต่อไปนี้นะต้องพยายามปฏิบัติกันนะทุกคน ไม่ให้เสียเวลา เพราะว่ามันเสียเวลามามากแล้วทำหลอกตัวเองมามากแล้ว ทำดีเฉพาะเข้าพรรษาออกพรรษาก็ตาย ตายแส่ไปมามากแล้ว ตรงนี้ไม่เอา ถ้าพูดถึงเนื้อแท้ของการปฏิบัติธรรมแล้วไม่มีทางเข้ากันออก ปฏิบัติไปตลอดชีวิต แล้วก็ต้องก้าวหน้าเรื่อยไป ที่จะไปเสียทีเสียท่ากับกิเลสประเภทไหนอยู่ ความโลภความโกรธความหลงมันมีเผาจิตใจอยู่ยังไง ตัณหามันอยากมันดิ้นรนมันจะเอาอะไร มันจะเอาอะไรอร่อยกับอะไร เนี่ย ต้องรู้จักมันต้องดับมันทั้งนั้น ไอ้นี่กลับไปป้อนเหยื่อให้มันซะอีก มันดิ้นรนอันตรายก็จะไปเอาให้มันแล้วก็ว่าสบายดี มันสบายตามภาษาไอ้โง่โง่หลงหลง เดี๋ยวอยากจะเอาไอ้นั่นจะกินไอ้นี่จะเอามาให้มันกิน หาเหยื่อป้อนมัน มันสมใจอยากมันมันก็ว่าเป็นสุขดี นี่นะไอ้โง่เนี่ยมันกลับเห็นตรงกันข้ามไปหมด ความเห็นของพระน่ะเห็นตามความเป็นจริง และความเห็นของคนโง่ๆเนี่ยมันตรงกันข้าม ถ้าว่าไม่เที่ยงมันว่าเที่ยงไอ้คนโง่ว่าเที่ยง ถ้าว่าเป็นทุกข์ไอ้คนโง่ว่าเป็นสุข ถ้าว่าไม่มีตัวไม่มีตนไอ้คนโง่ว่ามีตัวมีตนมันถึงได้เอากันใหญ่ เพราะว่ามันปั้นน้ำเป็นตัวมาหลอกตัวเองนั่นเอง มันถึงได้พากันโง่พากันวิ่ง เอาแต่วัตถุเป็นใหญ่ทั้งนั้นเลย แล้วพูดอะไรก็พูดตามเฮอกันนะ เฮอบุญมาบุญกันทั้งนั้น และไอ้บาปเนี่ยมันมันเผาจิตใจอยู่ไอ้โลภไอ้โกรธไอ้หลงเท่าไหร่เนี่ย ไม่ได้ลืมตาดูเลย ร้อนแล้วร้อนอีกเท่าไหร่ ไม่รู้สึกจะรู้สึกบ้างกันนิดๆหน่อยๆแต่ไอ้ความโกรธ แต่ไอ้ความชอบใจรักใคร่อยากได้เนี่ยได้สมอยากก็เป็นน้ำลายไหลใช่ สุขแล้ว ได้อะไรสมใจอยากก็ดีอกดีใจ ไอ้นี่สวยจริงกูกูทำมาดี เนี่ยมันไปมันพูดเพ้อเพ้อไปตามภาษาไอ้คนโง่ๆ ทางทางที่คำสอนก็บอกอยู่แล้ว มันก็ไม่เชื่อมันไปเชื่อกิเลสทั้งหมด ถ้าว่ามันเชื่อคำสอนของพระ แล้วก็ เนี่ยกิเลสตัณหาเนี่ยมันจะเบาบางเรื่อยไปความทุกข์จะเบาบางเรื่อยไป แล้วไม่เอาอะไรไม่ทำอะไรทำในสิ่งที่ควรทำ ไอ้ที่ไม่จำเป็นไม่เอาไม่เข้าไปแตะต้องไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง เขาจะกันตะโกนโพลธนากันเท่าไหร่เท่าไหร่ไอ้เรื่องเปลือกข้างนอกไม่เอา เอาแต่เรื่องในจิตในใจเนี่ยจะดับทุกข์จะดับกิเลสเนี่ยเป็นจุดสำคัญที่สุดของชีวิต แล้วทำไมมุ่งหมายอย่างนี้แล้วก็ก็อยู่อย่างนั้นอยู่อย่างโลกโลกนะ มาอยู่ไว้ก็มาอยู่อย่างโลกโลกนะ มากินสบายนอนสบายนะมีกุฏิอยู่สบาย สวยงาม เอาอะไรเอาดีทั้งนั้น แล้วนี่จะมาปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไร พระพุทธเจ้ายังต้องอยู่ดงอยู่ป่าอยู่ในโคนต้นไม้ ถึงใครจะไปสร้างกุฏิวิหารอะไรให้ใหญ่โตพระพุทธองค์ก็ไม่ได้ทรงประทับอยู่ได้ นิพพานก็ดูสิ ไปอยู่ใต้ต้นไม้อีก ไปสูตรก็ใต้ต้นไม้ ตรัสรู้ก็ใต้ต้นไม้นิพพานก็ใต้ต้นไม้ นี่พระพุทธองค์ทำตัวอย่างไว้นี่นะ และไอ้เรามันเป็นมันเป็นยังไง มันถึงได้เห่อนะ มันถึงจะได้เอาสบายเอาสุขไปทางนั้น แล้วมันก็ไม่พ้นทุกข์ แล้วก็สมยอมกันทั่วๆไป หลงหลงไหลๆกันทั่วๆไป เห่อกันทั่วๆไป เมากันทั่วๆไป นี่เพราะว่าในวงของการปฏิบัติธรรมนะจึงต้องพูดอย่างนี้ได้ จึงกล้าพูดอย่างนี้ได้ เพราะว่าถ้าไม่มีการปฏิบัติธรรมแล้วมันก็ไม่ไม่ต้องพูดกันเรื่องนี้ ไอ้โน่นก็ดีไอ้นั่นก็ดีนะ เพิ่มเพิ่มเชื้อเรื่องบุญ ภายนอกเป็นใหญ่ แต่เรื่องการปฏิบัติธรรมบอกเด็ดขาด มันต้องเป็นเรื่องเดียว ไม่ใช่หลายเรื่อง ไม่เอาหลายอย่าง เอาเรื่องที่จะดับทุกข์ดับกิเลสเป็นจุดสำคัญที่สุดในชีวิตประจำวันนี้ และต่อไปต้องทำ ตามระเบียบให้หมด จะมาถือว่าฉันชอบใจฉันก็อย่าทำอย่างนี้ไอ้คนนั้นชอบใจก็อย่าไปทำอย่างโน้นอย่างที่แล้วแล้วนะมาเนี่ยไม่ได้เป็นอันขาด ต้องกลับหมด ไม่ไม่เดินตามคนหลงละไม่ตามใจคนหลงละ มันพากันหลงหมดไปด้วยกัน เพราะงั้นต้องทวนกระแสไม่เอา เป็นตายไงต้องต้องปฏิบัติอย่างนี้ ต้องคัดเลือกเอาเปลือกทิ้งเรื่อย ทำไมงั้นแล้วไม่พ้นทุกข์ เพราะงั้นถ้ามุ่งต่อไอ้ไอ้จุดหมายปลายทางด้วยกันแล้วมันก็ต้องทำได้ไม่ใช่เหลือ วิสัย และไอ้ที่ทำตามกิเลสตัณหาตัวเป็นเกลียวไม่ทำได้ แล้วให้อยู่นิ่งๆอยู่ไม่ได้เป็นยังไง ในการปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ได้ลำบากลำบนอะไรเลย ให้อยู่นิ่งๆมีสติทุกกิริยาบถ ทำในสิ่งที่ควรทำนิดหน่อย ไม่ใช้กำลังกายไปไปทุ่มเท ไปเสียหมด เพราะงั้นจึงต้องหยุดงานภายนอก ให้จิตใจมันถึงจะ มีกำลัง ถ้าว่าเอากำลังกายไปทุ่มเทกับงานภายนอกแล้วหมดแล้วจิตใจมันก็อ่อนเพลียหมด เพราะงั้นมันต้องมุ่งทางทางจิตใจเป็นใหญ่ มีงานทางจิตใจเป็นใหญ่ ไม่ใช่เอางานทางข้างนอกทางกายเป็นใหญ่ ไอ้ที่เห็นว่าไอ้งานภายนอกเป็นใหญ่นั้นพวกมิจฉาทิฏฐิ มันไม่เป็นต้องการปฏิบัติ มันก็พูดไปอย่างนั้น เพราะงั้นต้องเดินตามรอยของพระพุทธองค์ หรือพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ที่ท่านเดินไปแล้วข้างหน้า ท่านไม่เอาเรื่องอะไร ถึงว่าแม้ว่าในสมัยนี้ก็ยังมี ที่พระภิกษุท่านอยู่ของท่าน โดยที่ไม่เกี่ยวกับการก่อสร้าง อะไรทั้งหมด ท่านอยู่ของท่านน้อยๆ ก็มีตัวอย่างเหมือนกันแต่ว่าไม่เอาไม่เอาตัวอย่างนั้น มาเอาไอ้ตัวอย่างหลงๆไหลๆเนี่ย ไอ้ตัวอย่างดีก็มีแต่ทำไมไม่เอา แล้วเมื่อไหร่จะรู้สึกกันได้ มันหลายสิบแล้วนะมันหลายสิบปีแล้วมันจะตายเมื่อไหร่ไม่รู้แล้ว แล้วมันเป็นวันเวลา มีค่าเท่าไหร่ ที่เราทำมีการปฏิบัติธรรม แล้วก็มาเสียทำให้เสียไป เอางานการเป็นใหญ่เอาวัตถุเป็นใหญ่ แล้วก็ก็คิดดูสิ แล้วพากันเสียหายไปเท่าไหร่ เท่านิยมชมชอบไปด้วยกัน เฮอบุญไปด้วยกันมาบุญไปด้วยกัน จะเมาไปถึงไหนจะเห่อไปถึงไหน เพราะงั้นเรื่องการปฏิบัติธรรมนะมันไม่ใช่ทำเล่นเล่นชั่วครั้งชั่วคราว เหมือนกับเคยเข้ากรรมฐานสักเดือนสองเดือน ออกมาเอาใหญ่ใช่ทำใหญ่ใช่ ขยันใหญ่ มันไอ้ไอ้ตัณหามันเร่ง มันจะทำให้คุ้มกับที่มันไปหยุดมาสองเดือนสามเดือน เนี่ยเป็นอยู่อย่างนี้ทั้งนั้น ให้ที่จะเห็นผลของให้ความหยุดความนิ่งความสงบอะไรให้ตลอดรอดฟังเนี่ย ยังยังมามองไม่เห็น วี่แววของใคร คล้ายๆกันทั้งหมด ถึงได้กล้าพูด เพราะว่าเห็นแต่แต่คนชอบวิ่งกันทั้งนั้นชอบเอากันทั้งนั้นชอบทำกันทั้งนั้น ชอบเห่อกันทั้งนั้น เพราะงั้นไอ้เรื่องของการปฏิบัติธรรมมันไม่ใช่เป็นการกระทำด้วยความงมงายเลย มันต้องทำด้วยสติปัญญาทั้งนั้น อะไรควรไม่ควรอะไร เพราะงั้นพระพุทธองค์ถึงได้ สั่งพระภิกษุสงฆ์ว่า ไม่ให้เป็นอามิสทายาทให้เป็นธรรมทายาท เนี่ยเป็นคำของพระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้สั่งเสียเอาไว้ ในฐานะที่เราจะเดินตามรอยพระ เราก็ต้องเอามาเหมือนกัน ไม่ใช่การเฉพาะพระสงฆ์ เราจะเดินตามพระสงฆ์เราก็ต้องเอาอย่าง เพราะเราไม่หลงอามิส ไม่ติดอามิส ไม่เมาอามิส ในโลก ไม่ว่ามันจะดีเลิศลอยเท่าไหร่ นั่นมันคนในโลกเขานิยมกัน เพราะว่าไอ้ความนี้มันทิ้งหมด มันไม่ต้องการ ถ้าต้องการแล้วมันไม่ว่างมันวุ่น แต่นี้ไม่ต้องการจะสวยงามดีเด่นเท่าไหร่ไม่เอาทั้งหมดไม่ยึดมั่นถือมั่นทั้งหมด ทั้งดีทั้งเลวก็ไม่เอา ต้องกวาดให้มันเกลี้ยงให้หมด เนี่ยข้อปฏิบัติมันถึงจะ ก้าวหน้าไปได้ ถ้ามันยังมาหลงลูบคลำไอ้นั่นก็ดีไอ้นี่ก็สวยไอ้นั่นก็งาม เราจะต้องทำอย่างนี้เราจะต้องทำอย่างโน้นอะไรเนี่ย เนี่ยมันพวกหลง มันพวกชวนกันหลง แล้วก็พูดเพ้อไปตามคนหลงหลง ไม่มีใครดีกับใคร เพราะงั้นไม่ว่าจะปฏิบัติมาสักกี่ปีดีดาก็แล้วแต่มันก็ไอ้หลงอยู่นั่นเอง นึกว่ามันจะดีขึ้นมาบ้างมันก็ไม่วายจะหลง จะหลงเพ้อไป แทนที่ว่ามันจะต้องรู้สึกขึ้นมาได้ในตัวของตัวเอง เพราะว่าไอ้กิเลสตัณหาอะไรมันเป็นเครื่องวัดอยู่ในตัวเองเนี่ย จะจะมีการปฏิบัติด้วยความประมาทไม่ได้แล้ว แล้ววันเวลาของชีวิตมันก็หมดไปสิ้นไปทุกเวลานาที แล้วจะมาเอาอะไรจะมาทำอะไร จะเอาไปทางไหน เนี่ยมันต้องซักฟอกตัวเองอยู่ทุกแง่ทุกมุมทั้งข้างนอกข้างในหมดทีเดียว ไม่ต้องไปฟังเสียงคำสรรเสริญเยินยอของใคร ใครจะติเตียนนินทาก็ไม่กลัว เพราะมันเรื่องจะต้องทำการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ของตัวไม่เกี่ยวกับเรื่องปากของคน ใครจะชมก็ช่างใครจะติก็ช่าง มันต้องเอาอย่างนี้ ไม่ต้องไปไปไปนั่งบูชาวัตถุ ไม่ได้ ต้องบูชาธรรมะ วัตถุนี่ต้องเอาไว้เป็นเป็นธาตุของธรรมะเท่านั้นเอง ไม่ใช่ยกเอาวัตถุขึ้นมาเหนือ ขึ้นมาทูลหัว ไม่ใช่ ต้องเอาไว้ข้างล่าง ต้องเอาไว้เหยียบ